โทษนะครับทุกคน อ่า นี่ อ่า หนึ่งซองก็พอแล้วนะ
เอาซองเดียวก็พอใช่ป่ะ
อืม
เฉียนเฉียนเลยครับ เอออย่างนั้นนะครับ โอ้มันใหญ่มากนะครับจะจะกินไหวหมดแล้วครับเอาเลยครับ
โอ้ย กินครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง PANKANOK เองฮะ วันนี้ผมจะมาสอนทำแซนด์วิชแล้วก็เรามาโชว์การทำแซนด์วิชด้วยนะ โอเค เรามีเยอะมากเลยนะ เรามีไก่ มีขนมปังสี่อัน แล้วก็มีไส้กรอกสองอันเลย โอ้ฟ้ามันจะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้อ่ะเอาไว้เผื่อกินอย่างอื่นด้วยอ่ะดูเขาดูไก่ดิถ่ายไก่ดิ
ว้าว
ใกล้ๆนิดนึง เป็นไงไก่น่ากินไหม
รู้สึกจะ น่ากินมากทุกคน แต่รู้สึกมันจะใส่มันรู้สึกมันจะไอ้นี่แล้วนะ
มันอะไรอ่ะ
มันรู้สึกมันจะสุกแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวป้ากำลังอยู่รถด้วยกัน
โอเค เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะทุกคน วางไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคน วางแป๊บนึง โอเค ต้องกดซองถือให้ด้วย
อ่ะ ป้าจะอ่านแล้ว ไปป้าจะจับ
อ่า ทุกคนมาแล้ว อืม เออ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเรียงกัน
น่ากินไหม
เดี๋ยวเราต้องทอดไอ้นี่ให้หมดก่อน แล้วเราก็เอาชีสมาเสริมด้วย เราจะสอนสองชั้นนะ
ต้องทอดให้กรอบนะ
ใช่
เพราะพี่หนกชอบกินไก่ทอดกรอบๆใช่ป่ะ
ใช่ทุกคน เอาจะถือปลา
อ่าโอเค บ้านเราก็เป็นครัวไทยนะ
ใช่ถ้าใครอยากมาอยากมากินก็ต้องบอกพ่อผมก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อผมอาจจะทำแบบตอนเช้าไง
เห็นหน้าพี่หนกยังเห็นหน้าพี่หนกยัง อ่ะคุยดิคุยดิ
เดี๋ยวเราเอ่อ เดี๋ยวเราไปทอดไส้กรอก
เอาไก่ขึ้นเลยไหม
โอเค เดี๋ยวเราเอาไก่ขึ้นเลยนะทุกคน ถ้าเราเอาไก่ขึ้นเสร็จแล้วเราเอาทอดไส้กรอกต่อไป ขึ้นเลยป้า
เอาขึ้นแล้วนะ
ขึ้นเลย
พอแล้วใช่ป่ะเหลืองแล้วเนาะ
เรียงเลย อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยป้า
อืมหอมเลยใช่ป่ะ
ป้าลองลองดมดูดิ หอมปะ ว้าวโคตรเยอะเลยทุกคนเอา ป้าเอาน้ำมันขึ้นไปด้วย โอเค
เดี๋ยวฮอทดอกลงต่อ
ฮอทดอกฮอทดอกลงฮอทดอกฮอทดอก
อ่ามาจัดการเองระวังเดี๋ยวโดนมีดอ่าหลบสิ
ฮอทดอกนะครับฮอทดอก
อืม
โอ้ยป้าเอามือบางอ่ะโอ้โห ว้าว นี่ เมื่อกี้เราทอดประมาณหนึ่งนาทีใช่ป่ะป๊า
ใช่
อันนี้น่าจะทอดประมาณสองนาทีน่าจะ work
ขนมปังนี่ระวังนี่นะ
ใช่
อ่ามาดูเลยขนมปังระวังนี่นะพี่หนุ่ม
โอเคได้ เรียงตามลำดับเลย
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่ไว้ตรงนี้กับฮอทดอกโอเค
โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเอาชีสก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเรียงโอเค
โอเค
แล้วป๊าป๊าตัดให้เป็นสามเหลี่ยมด้วยนะ
ไปเลย นี่ฮอทดอกเราก็เอาแค่พอประมาณเนาะ
ใช่
โอเค น่ากินไหมพี่เราดูดิ
แต่ว่านะมันใช้สองอันน่ะมันน่าจะ work กว่า
อ่ะไก่ ไก่นี่เราพอแล้วนะ
อะไรนะ
ไก่นี่พอแล้วเราจะไว้ในจานแล้ว
โอเคเทเลย
อ่าเทแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ฮอทดอก
ฮอทดอกฮอทดอกสุกแล้วปะฮอทดอกบางอันยังไม่สุกนะฮะ
เป็นฮอทดอกหนังกรอบนะ
ใช่อันนี้เป็นฮอทดอกแดงฮะ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ
โอเคพอแล้ว
ถ้าใครอยากซื้อก็ไปถามพ่อผมได้นะอันนี้ป๊าป๊าซื้อมาจากที่ไหนเหรอครับ
ซื้อมาจากร้านหมู สมนึก
ไม่ไส้กรอกนี้ทำมาจากอันนี้ไส้กรอกนี้ซื้อมาจากไหนเหรอครับ
ร้านหมูสมนึกมหาชัย
อ๋อ รู้แล้วครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะพัก พักน้ำมันไว้ก่อนเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราตามค่อย อ่าบอกเดี๋ยวเราตามไปดูกัน
เดี๋ยวเราตามไปดูกัน
ในกล้องอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเรียงลำดับนะฮะ โอเคเราเดี๋ยวเราไปดูกันตอนเรียงลำดับนี้เราถึงการเรียงลำดับแล้วนะเราจะมีมะเขือเทศทัชชีสแล้วก็ขนมปังที่เห็นเมื่อกี้แล้วก็มีไส้กรอกก็มีไก่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับกันเลยก่อนแรกให้เราใส่ใช้ขนมปังอันนี้แล้วเราก็ใส่ อะไรก่อนซัดเอ่อนี่หมู หมูเลย หมู ประมาณ เท่าไหร่ก็ได้นะครับทุกคน
ไก่ชุบแป้งทอดครับ
อุ้ยโอ้โหไก่ไก่ อุ้ยร้อนร้อนร้อน โอเค นี่ โอเค ชั้นต่อไป มาฟ้าชั้นต่อไป เดี๋ยวเราจะใช้ ก่อนแรกเคาะก่อนดูมันจะออกไหม บางอันไม่ออกมาเลยอู้
ทุบก่อน อ่ะมันกำลังไหลมาแล้วกำลังไหลมาแล้วเขย่าเขย่าก่อนเขย่าเขย่า โอเค
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตดตดตด โทษนะครับทุกคน อ่านี่ โอเค ครับโอเค ถ้าใครอยากมาได้นะครับแต่ต้อง มาที่สมุทรสาครนะครับโอเคต่อไปใช้ฮอทดอกนะครับ มันติดกันแล้วก็แยกเลย นี่ เหมือนเดิมหกชิ้น จะบอกว่าหมูอ่ะหมูชุบแป้งไม่ใช่ดิไก่ชุบแป้งทอดอ่ะเยอะมากเลย ก็ดูดิดูนั่นดิป้าดูไก่ชุบแป้ง
อืม
ให้ทุกคนดูไก่ชุบแป้งทอดดิโอ้โหก็เยอะ แต่รู้สึก ไส้กรอกรู้สึกไส้กรอกจะเยอะมากกว่านะครับ เฮ้
อ่าไงต่อจ๊ะ
ใส่อีกสอง
เยอะมากเลยอ่ะทำไมใส่เยอะจังโอเคไงต่อครับ
ต่อไปแล้วก็ใส่ เอ่อไอซอสชีสเหมือนเดิมแล้วก็ใส่หมูใส่ไก่ซุปเปอร์ชอตโอ้โห
โอ้โห แค่นี้ก็แล้วล้นแล้วเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวที อืมมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว เราค่อยใส่เข้ากับเทศที่หลัง โอ โอเคโอเคตอนนี้ เราก็ได้เวลาทิ้งใส่ซอสมะเขือเทศขอโทษที่เมื่อกี้นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่หมดนะฮะ แล้วนี่แบตเตอรี่เก่าครับ ป๊าป๊าแกะนี่หน่อย อ่ะ อ่า โอเคครับ
ฉีกเองเลยครับ
ฉีกไม่ได้
เด็กก็ฉีกกันง่ายนะครับ
ใช่แต่มือลื่น เพราะว่าเรียงตามลำดับไง
ครับ
ป๊าป๊าฉีกให้หน่อย
เอาฟันกัดเลยครับ
ฮะ
ฉีกฉีก ไม่ใช่ <laughs> เอาปาฉีกให้ครับ อ่ะ
อ่ะเก็บก่อน
ปาฉีกให้ครับนี่ครับ
นี่
หนูหนูต้องเห็นตรงนี้ไหมครับที่เป็นฟันๆนะครับหนูต้องฉีกมันตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับมันอาจจะแข็งนิดนึงสำหรับเด็กนะครับให้ผู้ใหญ่ฉีกให้ก็ได้นะครับนี่ได้แล้วครับหนึ่งซองเอากี่ซองครับ
ประมาณ สองซองครึ่ง อ่าหนึ่งซองก็พอแล้วนะ
เอาซองเดียวก็พอใช่ไหม
อืม ฟ้าเอามาสามซองเลย
ใช่โอเคกินเยอะก็เดี๋ยวจะเค็มใช่ไหมครับผม
โอเคได้เวลาทำการปิดแล้วนี
โปะเลย โอเค่ เอาไงต่อครับตอนนี้ได้ถึงเวลาของการ
อีกอันหนึ่ง
เอาอันเดียวก่อนครับ
โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้นะครับที่หลัง ตัดตรงนี้หั่นให้เป็นสามเหลี่ยมที่หลังนะ
เอาไปเอามีดนะครับ ไปเอามีดเลยครับ
โอเคครับ ถ้าเราตัดเสร็จ
มาม่าหยิบมีดให้เขาหน่อยครับ
ถ้าเราตัดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอ่อ
กินเลยได้ไหมล่ะ
ต้องอันนี้ครับต้องแหลงอันนี้ต่อให้ป๊าป๊ากินด้วยครับ
อันนี้กินได้เลยไหมครับ
เอออย่าพึ่งนะครับเพราะว่าต้องหั่นให้ก่อน
โอเค
แล้วมันอ่ะมันจะแยกออกมา ครับ
อืม
นี่ทุกคน
เอาไว้จะเอาเลื่อนแซนด์วิชไว้ตรงกลางครับ
โอเคครับโอเค
โอเค
เอากับพี่อันนี้ชอบพี่หนกนะ
ระวังมือครับระวังนิ้วครับ
โอเคครับ
นิ้วห่างๆครับ
โอ้โห ตัดยากมาก
ให้ป๊าป๊าช่วยตัดให้ไหมครับ
โอเคครับ
โอเคมามาป๊าป๊าตัดให้ครับเดี๋ยวเข้ามือครับ
ตัดให้มันหินหินเลยนะ มันมันไม่ได้ยากตรงไหนหรอกมันยากตรงเมื่อกี้นี่แหละ
มัน เฉียนเฉียนเลยครับ เอออย่างนั้นนะครับ
โอ้ยไก่หล่น
อย่างนั้นได้เลยครับก็มันมันอันไก่มันเยอะไงขนมปังมันน้อยผ่าไปปุ๊บมันก็แบะออกหมดแล้วครับเอาจะผ่าอีกไหมครับ ตัดไหมครับ
ป๊าป๊าผ่าให้หน่อย
อ่า เดี๋ยวมาผ่าให้
นี่ไก่ที่มันหล่นเมื่อกี้นะครับไหนลอง
อ่าชิมชิมเลยครับ
อืม
อืมกรอบดังแกรบเลยนะครับอ่าป๊าป๊าจะ
ไป
ป๊าป๊าจะหั่นให้แล้วนะ อ่าเรียบร้อยครับหั่นเรียบร้อยแล้วครับ อ่ามา อ่า กินเลยไหมครับกินโชว์เลยครับ
แล้วเราก็ นี่
โอ้ดูน่ากินมากเลยนะครับมีอะไรบ้างในนี้
เนี่ย
มีฮอทดอก มีไก่ชุบแป้งทอดมีซอสชีสแล้วก็มีซอสมะเขือเทศ
เดี๋ยว ถ้าทุกคนนึกว่ามันไม่เหมือน มากอะเพราะว่ามันไม่ติดอันนี้นะครับทุกคนต้องใช้ ซอสชีส ให้มันติดกัน อ่ะ ใช้นะ ไม่รู้ผมไม่รู้นะมันจะติดเปล่า เพราะว่าเขาใช้
ครับผม อ่ะ ดีไหมครับ
หั่นหั่น ฮ่า
อ่าโอเคแล้วทำไงต่อครับ
โอเคแล้วเราก็เอามาประกบกันต่อ
อ่าอ่าต่อเลยครับ
เหมือนเดิม ประกบกัน ประกบประกบแบบนี้
โอ้โห อันมันใหญ่มากเลยครับ ขอดูหน่อยครับโอ้โหมันใหญ่มากนะครับจะจะกินไหวหมดนะครับเอาเลยครับ
กินครับทุกคน
<laughs> จะใส่ เอาเดี๋ยวจะใส่เข้าไปหมดไหมเนี่ยโอ้ย
อืม บ้ากูบ้า
อร่อยไหมครับ
อ่ะ
โอ้คำใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อกินบ้าง
นะครับ
อืม
โอ้มันใหญ่เงี้ยเหรอ
นี้ก็จบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ช่อง PANKANOK จะลงอีกไหมนะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วบ๊ายบาย